รัฐล่าสุดข่าวจริงวันที่ 10 พฤศจิกายน สองห้าหกแปด มี สาม โครงการนี้รับเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ดูด่วนคุณได้ไหม เงินรัฐล่าสุดครับมี สาม โครงการนี้รับเงินไปเลย สองพันสี่ร้อย บาท มาดูกันว่าคุณจะได้เงินรัฐทั้ง สาม โครงการนี้หรือเปล่า หากว่าโครงการไหนยังไม่ได้คุณสามารถที่จะได้ ตามคลิปนี้นะครับโดยคุณทำตามคลิปนี้บอกก็จะได้เงินได้แน่นอนนะโอเคมาดูไปพร้อมกันครับ เริ่มต้นครับที่โครงการที่หนึ่ง โครงการแรกครับคือโครงการการรับเงินโครงการที่ชื่อว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือชื่อย่อคือเบี้ยผู้สูงอายุ หรือเบี้ยสูงอายุนะครับ โดยมีการเปิดลงทะเบียนอยู่ในปัจจุบันนะครับคุณสามารถไปลงทะเบียนได้โดยผลลงทะเบียนของคุณเนี่ย ต้องผ่านนะครับ โดยการที่คุณลงทะเบียนคุณจะผ่านได้นั้นเนี่ยคุณต้องผ่านคุณสมบัติ ดังนี้ครับคุณสมบัติที่คุณจะต้องผ่านหลักๆแล้วเนี่ย ข้อแรกครับคือจะต้องมีสัญชาติไทย หรือพูดง่ายๆคือคุณต้องมีบัตรประชาชนที่เป็นบัตรประชาชนคนไทย ที่มีสัญชาติไทยเขียนอยู่ในบัตรประชาชนนะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับคุณจะต้องอายุครบ หกสิบ ปีเต็มเท่านั้นหากอายุยังไม่ถึงหกสิบปีคุณจะไม่ได้ จะได้เฉพาะคนที่อายุหกสิบปีเต็มเท่านั้น นะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมากอายุหกสิบปีเต็ม ขึ้นไปนะครับ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองไล่ไปเจ็ดสิบไล่ไปแปดสิบ เก้าสิบเป็นร้อยเนี่ยก็จะได้หมด นะครับขอเพียงคุณต้องผ่านตามนี้เท่านั้นนะครับ นี่ข้อที่สองต่อไปข้อที่สามครับก็คือไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่น ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดหรือผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับ ข้อนี้ก็สำคัญไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิหรือประโยชน์ในหน่วยงานของรัฐดังนี้นะครับ ถ้าคุณได้รับสิทธิประโยชน์ จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเคยรับบำนาญเบี้ยหวัดหรือผู้ที่ในสถานสงเคราะห์ คุณลงทะเบียนก็จะไม่ผ่านผมถึงบอกไงครับว่าในข้อนี้คุณต้องลงทะเบียนแล้วผ่าน หากคุณลงทะเบียนคุณอาจจะลองไปลงทะเบียนดูก็ได้นะครับถ้าคุณว่าคุณอยู่ใกล้สถานที่ที่คุณลงทะเบียนนะ คุณก็ลองไปลงทะเบียนดูก็ได้หรือถามเจ้าหน้าที่อีกครั้งก็ได้เพราะว่าไม่แน่ บางคนเนี่ย อาจจะผ่านนะครับเพราะว่าอาจจะมีรายละเอียดเงื่อนไขในบางส่วนที่เป็นยิบย่อยเช่นอายุราชการอะไรอย่างเงี้ยดูตามนู้นคืออยู่จนไม่ถึงแล้วไม่นับบำนาญหรืออะไรแบบนี้ก็ทำให้ได้ก็เป็นไปได้ครับตรงนี้คุณลองไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ผมเนี่ยเป็นสะพานนะครับเอา เรื่องสำคัญนะครับข้อมูลข่าวนะครับการลงทะเบียนเนี่ยมาฝากคุณส่วน คุณ จะลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐ นะวิธีการลงทะเบียนครับคุณต้องการพิมพ์บอกมาได้ครับว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้ครับณวันนี้เนี่ยยังลงทะเบียนได้ถ้าเกิดลงทะเบียนก่อนที่จะถึงวันที่สิบ อย่างน้อยเนี่ยสักสามวันคุณอาจจะได้เงินในวันที่สิบ นี้เลยนะครับซึ่งสำหรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุได้สูงสุดเงินแรกคือ หนึ่งพัน บาทครับ อันนี้คือเงินนี้นะแต่ก็ต้องบอกครับว่าถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนตั้งแต่อายุหกสิบ หกสิบ หกสิบเก้า ปีได้หกร้อยบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า ปีได้เจ็ดร้อยบาท แปดสิบ แปดสิบเก้า ปีได้แปดร้อยบาทและเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทนะคุณได้ หนึ่งพัน ต้องเก้าสิบ ปีขึ้นไป นะอันนี้ผมต้องบอกอย่างตรงไปตรงมานะครับสำหรับในส่วนโครงการแรก เมื่อคุณมีโครงการแรกครับก็ได้ไปหนึ่งโครงการแล้วสูงสุด หนึ่งพัน บาท เมื่อโครงการแรกได้แล้วครับคุณมาดูต่อโครงการสองครับ คุณสามารถรับเงินในโครงการที่ชื่อว่าเงินอุดหนุนบุตรได้ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเป็นเงินอุดหนุนเพื่อ เลี้ยงดูนะครับบุตรของคุณนะเป็นโครงการที่แบบนี้ ชื่อโครงการเขาคือเงินอุดหนุนบุตร เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หมายความว่าเพิ่งเกิดลืมตาดูโลกครับวันแรกก็สามารถได้รับได้เลยผู้ปกครองต้องไปลงทะเบียน เป็นมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปี สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุอ่าอันนี้อันนี้ผู้ปกครองนะครับไม่จำเป็นต้องผู้ปกครองในที่นี้เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุก็ได้ จะเป็น ผู้ปกครองจะอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุอย่างเดียวนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะเน้นเป็นทางผู้สูงอายุแต่จริงๆเนี่ยไม่ต้องเป็นผู้สูงอายุก็สามารถรับเงินตรงนี้ได้ เป็นผู้ปกครองของเด็กครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็มีรายได้น้อยดำเนินการเนี่ยโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเงินช่วยเหลือจำนวนหกร้อยบาทต่อเดือนครับที่ให้กับประชาชนทั่วไปที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข หากคุณมั่นใจครับคุณสมบัติคุณตรงตามเงื่อนไขก็สามารถ แจ้งรับเงินตรงนี้ได้ นะ หกร้อยบาทซึ่งวิธีการรับเงินตรงนี้เนี่ยต้องไปลงทะเบียนเหมือนกันครับ รายละเอียดวิธีการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้ในช่องแล้วนะครับสามารถ ลองหาดูได้ถ้าหาไม่เจอครับคุณสามารถพิมพ์บอกมา กับผมได้เลยนะว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรนะเพราะเดี๋ยวขอสามโครงการนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายวิดีโอด้วย หรือคุณรอดูท้ายวิดีโอก็ได้นะครับดูคลิปนี้จบแล้วเดี๋ยวท้ายวิดีโอเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นคลิปแนะนำต่อนะครับก็จะมีสามโครงการให้หมดเลย มีเงินอุดหนุนบุตร มีเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็จะมีเงินอีกโครงการหนึ่งที่จะพูดต่อจากนี้ครับเป็นโครงการที่สาม อันนี้คือในส่วนของโครงการที่สองครับก็คือ โครงการเงินอุดหนุนบุตรครับโดยคุณสามารถได้เงินอันนี้หกร้อยบาท เมื่อกี้ หนึ่งพัน กับหกร้อย ตอนนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วนะครับ ไปต่อครับในส่วนของโครงการที่สามครับคือรับเงินในโครงการสำหรับคนที่ได้รับ เบี้ยความพิการครับอันนี้เนี่ยจะได้สำหรับคนที่มีบัตรประจำตัวความพิการเท่านั้นครับ โดยคุณต้องไปลงทะเบียนแล้วเมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยผลลัพธ์การลงทะเบียนของคุณครับก็จะเป็นผ่าน เมื่อคุณได้ลงทะเบียนแล้วผลลัพธ์ลงทะเบียนของคุณเนี่ยเป็นผ่านอย่างนี้ ก็แสดงว่าคุณจะได้เงินตรงนี้แน่นอนนะครับ โดยเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ให้สำหรับกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตร ประจำตัวความพิการนะครับ หากไม่ผ่านตามเงื่อนไขตรงนี้ก็จะไม่ได้รายละเอียดของ ได้เงินตรงนี้เนี่ยใครจะได้บ้าง คุณสมบัติของคนที่ได้ครับอันแรกครับก็คือต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนบ้าน อันที่สองมีบัตรประจำตัวความพิการนะครับ อันที่สามเนี่ย ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือสถานสงเคราะห์ของเอกชนครับที่รับการอุดหนุนส่วนใหญ่ของรัฐหรือถูกขังในเรือนจำตามหมายจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกหรือให้ความหมายรวมถึงบุคคล ซึ่งถูกไว้นะครับถูกขังไว้ตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้ลงโทษด้วย นะครับก็จะเป็นตามนี้หากผ่านตามนี้ก็จะสามารถลงทะเบียนได้รับเงินได้ครับสำหรับเงินเบี้ยความพิการเนี่ยจะจะได้สองเรทนะครับแต่ในนี้เนี่ยเราจะเน้นผู้สูงอายุก็คือ อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับจะได้แปดร้อยบาทถ้าอายุต่ำกว่าสิบแปดจะได้ หนึ่งพัน บาท นะครับอันนี้เนี่ยเราเรทที่แปดร้อยเพราะว่าเอาผู้สูงอายุเป็นหลัก สำหรับเงินที่จะบอกกันนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็เมื่อคุณได้ตามนี้ครับก็จะรับเงินโอนเข้าบัญชีสำหรับทุกโครงการเลยนะเบี้ยผู้สูงอายุก็จะเข้าบัญชีของเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยอุดหนุนบุตรเข้าบัญชีที่คุณให้ไว้เหมือนกันแล้วก็เบี้ยความพิการก็เหมือนกัน โดยเงินจะเข้าในบัญชีธนาคารของคุณครับ นะโอเค ก็จะเป็นตามนั้น แล้วเงินที่คุณจะได้ทั้งหมดเนี่ยก็หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ นะครับสาม ส่วนนะครับ นะ สามเงินทั้งหมดที่มาฝากกัน ก็คือเงินอันแรก คือเงิน หนึ่งพัน บาทเบี้ยผู้สูงอายุ เงินที่สองคือเงินหกร้อยบาทเงินอุดหนุนบุตรและเงินที่สามคือเบิร์น เบี้ยความพิการแปดร้อยบาท รวมทั้งหมดครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย บาทตามที่ผมได้บอก หากคุณผ่านทั้งสามโครงการนี้ครับหากคุณไม่มีบัตรตัวของพิการก็ตัดแปดร้อยไปก็ได้ หนึ่งพันหกร้อย หากคุณไม่มี เบี้ยผู้สูงอายุก็ตัด พันหนึ่ง ได้หกร้อยถ้าคุณไม่มีเงินอุดหนุนบุตรก็ตัดหกร้อยได้ หนึ่งพัน นะครับ โอเค ก็จะเป็นตามนี้หรือว่าถ้าหากเบี้ยผู้สูงอายุคุณไม่ได้อายุเก้าสิบปีก็ได้ลดหย่อนลงไปนะอันนี้คุณลองคำนวณเอาเองนะครับ โอเคนี้ก็ มาฝากทุกท่านในตอนนี้ต้องการข้อมูลใดเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับ